โรงเรียนนาฎศิลป์ไทยชลบุรี โรงเรียนนาฎศิลป์ไทยแห่งภาคตะวันออก ภายใต้การบริหารงานของคุณครูอัญชลีธีรวิทย์ ครูผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ เปิดสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 จนถึงปัจจุบัน ดำเนินการสอนนาฏศิลป์ไทย โขน ระบำ รำ ฟ้อน กลองสะบัดชัย ในระดับขั้นพื้นฐาน ชั้นต้น ชั้นกลาง และชั้นสูง โรงเรียนมุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างอิสระ ค้นพบศักยภาพของตนเอง อันเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อ ช่วยให้มีจิตใจงดงาม มีสมาธิ สุขภาพกายและจิตมีความสมดุล เมื่อจบการศึกษานาฏศิลป์ไทยในแต่ละระดับ ทางโรงเรียนมีการมอบวุฒิบัตรรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ สืบทอดนาฏศิลป์อย่างรู้คุณค่า อนุรักษ์ภูมิปัญญาวัฒนธรรมไทย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 089 544 5490